สวัสดีครับมาพบกับช่องรถดำเมืองช้างนะครับ ขุดหนองนะครับ เทปากบ่อครับ รถดำสี่คันครับ วิ่งใกล้ๆ อ้าว แล้วคันนี้กระจกฝั่งซ้ายหายไปไหนแล้วล่ะ เท่เลยกระเทยบอก <laughs> สงสัยจะถอดเก็บไว้ครับ เลยเลยเลย โอ้ โห
จับได้เจาะข้างเลย
ดินแข็งมากเลยครับนี่ดินดินเป็นก้อนแบบนี้ครับ ขึ้นเทสบายเลยครับ ขนาดฝนตกยังวิ่งได้ครับ วิ่งทั้งฝนเลยนะครับนี่ มารอดูยางเก้านะครับ ซีรีส์ห้าร้อย ยางเก้า ถอยเทแบบไม่ต้องดันเลยนะครับคันนี้นี่ จมครึ่งล้อขึ้นได้สบายครับ มาดู การถอยเทของเขานะครับ เหมาะกับงานแบบนี้มากๆครับ ดูครับ มันไม่ชอบเหยียบคันเร่งครับ เลย โชว์สเต็ปเทพแล้ว นี่นะครับช่อง YouTube ของเขาครับในแมคโครซิ่งครับโอ้ อู้ ถอยลงถอยลงไปเลยครับถอยลงบ่อไปเลย โอ้แล้วจะขึ้นได้ไหมครับนี่ อู้ ดูครับ มิดเลยครับ อู้ล้อหน้ายกครับ นี่นะครับ ดูครับ โอ้ย สงสัยขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ อู้ ดำลงหน่อยลูกเป้ อู้ขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ ติดคานแล้วครับ มิดเผากลางแล้วครับถอยถอยถอย อู้ โหดจัด ถอยถอยถอย โอ้ อู้ถอยลงไปเลย โหดจัด อู้ไม่มีปัญหา สบายมากพันว่า สุดยอดครับ อู้ ดูมันถอยลงไป <laughs> ไอ้พวกคันนี้ก็ รอเสียบช่องมันครับ โอ้ โอ้ โอ้พอพอพอ โอ้เดี๋ยวก็ตกลงไปขึ้นไม่ได้นะครับ ยางก้าวมันโหด นี่ขุดใกล้ๆครับนี่ ตรงนี้เองครับ อันนี้ก็เป็นสวนเกษตรของชาวบ้านครับ ปลูกกล้วยปลูกฝรั่งปลูก ถั่ว ปลูกพริก ข่าตะไคร้มีหมดครับทุกอย่าง เครื่องครัว มะม่วงชมพู่ นี่มีต้นเสาวรสด้วยครับนี่ ลูกใหญ่มากครับ มีลูกด้วย นี่นะครับ อู้ สุดยอดจริงๆ ต้นเสาวรสนี่ปลูกทำเป็นร่ม เอาไว้พัก ตอนกลางวันได้เลยนะครับนี่ นี่ไงครับ เวลามาสวนอากาศร้อนๆนั่งพักใต้ร่ม สบายครับ ถอยลงไปเทดูสิครับ <laughs> ไม่ต้องดันเลยครับ อ่ะ มาอีกแล้ว ดิฟก้าร้อยเก้าห้าครับ แรงครับ คันนี้แรงเหมือนกัน อ่ามาดูลีลาการถอยที ว้าว โอ้ ถอย ดินแข็งครับ ไม่มีติดกระบะแล้วครับ นี่นะครับ แทบไม่ต้องดันครับ นี่ กองนิดเดียว ไหลลงไปข้างล่างหมด รถไถจอดเลย โอ้วันนี้ลมแรงมากครับ ฝนก็ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับ อู้ข้าวแถวนี้สวยมากครับ นี่เริ่มออกรวงแล้ว ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ ชาวนาทำนารอฝนครับ เราก็ ทำงานไม่อยากจะให้ฝนตกนะครับ เวลาฝนตกทำงานลำบากครับ โอ้ โห แรงมาก สงสัยน้ำมันไฮดรอลิกขาดนะครับ กระตุก อืมอืม ขึ้นได้เหมือนกันครับ ไม่มีปัญหาครับ ดินแข็งมาก บอกเลย แค่นี้ จิ๊บจิ๊บ เราดู เจ้ายักษ์ใหญ่เนี่ยครับ เมกาซีรีส์ห้าร้อยนะครับ ยางเก้านี่เดี๋ยวจะให้ถอยลงไปนู่นเลยนะครับ <coughs> จะให้ถอยลงไปเลยนะครับ ถอยแบบ มาแล้วครับ มาแล้ว คันนี้เพิ่งเอามาได้อาทิตย์กว่าๆครับ เอ้ย บ้าบ้าบ้า โอ้ จะถอยลงไปจริงๆนะครับเนี่ย อู้ โหดจัดดูครับ นี่นะครับ เทลงมาข้างล่างเลยครับ สูงครับ สบายเลยครับรถไถ สุดยอดจริงๆครับ ครับยังไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องรถดำเมืองช้างด้วยนะครับ ขอจบคลิปด้วย เจ้า เมกาซีรีส์ห้าร้อยครับ ยางเก้าครับ สวัสดีครับ